ผักที่เคยเขียวชอุ่ม วันนี้เหลือแต่หญ้าขึ้นเต็มแปลงแนนถึงกับยืนนิ่ง แล้วเธอค่อยๆ ดึงวัชพืชออกด้วยมือเปล่า ใจเริ่มกังวลยิ่งถอนยิ่งหมดแรง พอถึงกลางคืน แนนนั่งจดบัญชี ยอดติดลบครั้งแรกทำให้ใจหนักอึ้ง และแม่นั่งข้างๆ บีบมือเบาๆ แล้วบอกว่าล้มก็ลุกใหม่ลูก รุ่งเช้าอีกวัน แนนค้นบทความในมือถือ จดทุกอย่างลงสมุดด้วยความตั้งใจ และเธอไปอบรมที่ศูนย์ชุมชน เจอคนรุ่นใหม่มากมายที่อยากเรียนรู้เหมือนกัน เมื่อแนนทดลองใช้ปุ๋ยชีวภาพครั้งแรก แววตาเต็มไปด้วยความหวัง เธอเริ่มวางแผนใหม่ ปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อไม่ให้ดินเสียอีก มือจับจอบขุดแปลงใหม่ แนนปลูกพืชหลากหลายอย่างเป็นระบบ และเธอปักป้ายไว้ข้างแปลงว่า เริ่มใหม่ ไม่ยอมแพ้ด้วยรอยยิ้มบางๆ กล้องของแนวถูกตั้งไว้ใต้ต้นไม้แนนถ่ายวิดีโอเล่าเรื่องราว ส่งต่อแรงบันดาลใจ แนนนั่ง เขียนเป้าหมายใหม่ ใต้ต้นไม้ พร้อมสู้ในบทเรียนต่อไปของชีวิต แนนกำลังเริ่มใหม่ ด้วยวิธีคิดใหม่ที่เรียนรู้มาจากความล้มเหลวเพื่อมาสร้างวิถีชีวิต แล้วเรามาดูกันสิ ว่าสวนเล็กๆของแนนจะงอกงามแค่ไหนในตอนหน้า